眩しくて戻らない瞬間、もう誰にも奪わせない。そんな世界叶えるためガブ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 エナジーガブ。誰の毎日も同じじゃないからさ。 Honey and bunny up 時々ベル気持ち味わってく。出会って別れ幾千の人の流れ、君は感情にピンを立てて少しだけでも笑顔 on the top 風のと running to running to somewhere 人事には敏感。
สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูกาย
น้องสมาย
จะมารีวิว DX Gavv Driver และ Poppin Gummy gochizo จริงๆแล้วธีมของไรเดอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกขนมหวานเนาะหรือว่าเป็นพวกขนมขบเคี้ยวอะไรพวกนี้ครับ จริงๆแล้วถ้าใครดูแบบว่าตาม ในซีรีส์เขาอ่ะก็จะมีพวกเลมัชเมลโล่เค้กไอศครีม อะไรอีกนะพุดดิ้งโหเยอะนะ
ครูกายก็พูดซะน้องสมายหิวเลยครับ
สมายบอกหิวเลย ใช่ตอนที่ดูเรื่องนี้นะ ใครที่ดูครั้งแรกๆอ่ะ จะรู้เลยว่าดูเรื่องนี้ปุ๊บหิวมาก เดี๋ยวเรานะครับ ไปดูเข็มขัดตัวจริงกันเลยดีกว่าเนาะว่า Poppin Gummy gochizo แล้วก็กาบูไดเวอร์เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย เย้ และนี่ก็คือหน้าจริงของกาบูไดเวอร์นะครับ และ นี่เลย ตัวอะไรเอ่ย
gochizo ป๊อปปินกัมมี่ครับ
ใช่ และนี่คือนะครับป๊อปปินโกมี่ gochizo เมื่อกี้นี้คือแบบว่าสะกดพลาดเลยป๊อปปินกัมมี่ gochizo ครับ ไม่ใช่โกมี่ นี่แบบว่า สมัยจะรู้ไหมเนี่ยว่าระหว่างที่เราอัดคลิปกันเนี่ย ข้างๆสตูเรามีคอนเสิร์ตด้วย คืออรรถรสมากเลย ก็คือแบบว่าฟังคอนเสิร์ตไปแล้วก็ได้อัดคลิปไปด้วยนะฮะ น้องไมค์เพลงสนุกไหม
จัดมาได้เลยครับครูกายเพลงล็อกๆแบบนี้สมายชอบ
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเราจะชอบฟังเพลงร็อกอะ หน้าตามุ้งมิ้งมากแต่ชอบฟังเพลงร็อกคือ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ กาบูไดเวอร์นี่ตอน ปั่น มันก็จะเหมือนกัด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 อะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น gochizo ของป๊อปปินกัมมี่ตอนมาเปิดป่านี่น่ารักมากเลยดู1 2 3เดี๋ยวเรานะครับก็ลองไปดูนะครับ ลูกเล่นของกาบูไดเวอร์และ DX Gummy นะครับป๊อปปินกัมมี่ gochizo พร้อมไหมครับสมาย
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับ เราไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเรามากดสวิตช์เปิดกันก่อนเลย เรียบร้อย คือที่กดสวิตช์นะครับ มันจะอยู่ข้างใน เพราะงั้นแล้วเนี่ยมันต้องถอดสายเข็มขัดข้างหนึ่งก่อนถึงจะกดไปเปิดข้างในได้ จากนั้นนะครับ เราเปิดปากมันเลย และเราก็จะแปลงร่างเป็นมาสไรเดอร์กาบุร่างแรกนะครับ โดยใช้ ป๊อปปินกัมมี่ gochizo ใส่เลย กัมมี่ ปิดปาก ปั่นได้เลย พร้อมแล้ว แปลงร่าง และนี่คือลูกเล่นของ DX Gavv Driver นะครับ ตอนแปลงร่างเป็น Mask Rider Gavv Poppin Gummy Form เดี๋ยวเรามาใช้ไม้ตายกันเลยดีกว่า ปั่นเลย โอ้ กดหนึ่งที่ และเรานะครับก็จะกลับร่างกายเป็นคน เปิดปาก เก็บตัวน้อง และดึงออก และปิดปากครับ และนี่ก็คือลูกเล่นของ DX Gavv Driver และ Poppin Gummy gochizo ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว DX Gavv Driver และ Poppin Gummy gochizo ครับ นี่น้องยังเปิดปากอยู่เลย เป็นไงบ้างครับน้องสมาย สนุกไหม
สนุกมากเลยครับ แต่ตอนนี้สมายเริ่มหิวแล้วนะครับ
เราเองก็อย่าเพิ่งหิวตอนนี้สิ เดี๋ยวป้อนขนม น้องสมายบอกว่ารีวิวอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับขนมเนี่ย หิวทุกที สำหรับเข็มขัดนี้นะครับ ครูกายได้มาจาก Shopee
กล่องนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เราอย่าถามเกี่ยวกับราคาได้ไหมยิ่งบอกยิ่งอายอ่ะ สารภาพตรงนี้ก็ได้ ตอนนั้นได้มา 1,800 กว่าๆก็คือเป็นช่วงที่เขาบอกว่าเพิ่งออกซีรีส์นี้ใหม่พอดีเลยอ่ะคือออกปุ๊บซื้อเลย แล้วก็ได้โค้ด Shopee พอดีก็ เย้ดีใจมากเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้องสมายมีอะไรจะบอกเพื่อนๆไหมครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับพวกเราสองคนด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณมากเลยโปรโมททุกรอบเลยอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะเราอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายเชฟตัวน้อย